สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้ผม มาลองกินข้าวกันครับมีน้องกำนะครับ แล้วก็พี่ขันแล้วก็น้องแป้งผมมาลองกินอาหารเวียดนาม ในเมืองเจ้าดกแล้วนะครับ บรรยากาศที่ผมมากินก็เป็นบรรยากาศที่อยู่บนตูบนะครับ แล้วก็มีที่นั่งที่มีเก้าอี้นั่งได้ด้วย อยู่ที่ว่าเราจะนั่งได้ไม่ได้ครับ แล้วก็ดู Wi-Fi ที่นี่ค่อนข้างจะ มีตลอดบนเส้นทางการทางที่เรามีครับ บอกไว้อีกทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมไปล่องเรือเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มา แล้วก็ไปเที่ยวชมบรรยากาศต่างๆมากมายที่เราได้เดินทาง มาที่ เมืองเจ้าดกครับนะ เราสั่งอาหารไปก็เป็นพวกเครื่องดื่มเป็นเป๊ปซี่นะเขาจะเรียกโคคาโคล่าแล้วก็มีน้ำแข็งมาถังใหญ่ๆเลย นั่นตกลงน้ำแข็งหรือว่าอะไรนะน้ำแข็งก้อนหรือน้ำแข็งหลอดนะน้องแป้ง
Ngày bữa nay sinh nhật An hả ta?
น้องแป้ง คีบน้ำแข็งมาใส่แก้วพี่หน่อยดิ ให้พี่กันหน่อยดิว่าน้ำแข็งเป็นยังไง
Bữa nay sinh nhật An anh ơi.
แล้วก็เวลาเรามากินข้าวหรือว่ามานั่งตามร้านอาหารก็จะมีคนมาจำหน่ายลอตเตอรี่โอ้โหก้อนเดียวอยู่ครับไม่เคยเห็นด้วย ทุบไอ้นั้นไม่ออกก่อนดิไอ้ แง่งอ่ะเออ sorry เอาก้อนอื่นก็ได้เออ นี่ยังก้อนอิฐเลย มาพี่เองดีกว่าไหมไม่งั้น มามาพี่เองมา เอาน้ำใส่ไปแล้วก็ลูดล่นเข้าไปตามนั่นแหละคราวนี้มันจะกินลำบาก โอ้โหนี่ครับน้ำแข็งที่นี่เขาใส่มาเป็นก้อน นะบอกให้ดูวันละคลิปพอครับช่วงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพราะเดี๋ยวจะอยู่โหมดของการนั่งรอเรือกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็รู้จักคำว่ารอเรือ
ไปสามคนเองนะ
สี่คน เออพอดี
Đúng là
เดี๋ยวแกะเป๊ปซี่โชว์อ่า
đi làm.
นะวันนี้พี่เขา เอารถอ่า น่าจะเป็นรถรับจ้างคล้ายๆแบบ Grab หรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ Grab หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มาตั้งแต่ที่ อันยางมาถึงที่เจ้าดกก็ขับไม่ถึงชั่วโมงครับถ้าเป็นรถบัสก็ชั่วโมงกว่าๆนะแล้วก็เที่ยวมาตลอดทางเลยงั้นได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่ต่างๆมากมายเลย โอ้ยอาหารมาแล้วเหรอ เร็วยังสายฟ้าฟาดเอาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
Bỏ vô trong đó nấu.
โอ้สุดติ่งครับนะเราก็คิดว่าเขาจะให้เราฉีกเองเขาตัดด้วยกรรไกรอีกแล้ว
Hả?
อ่ะพี่ขอดูหน่อย อืมเขาจะมา take care อย่างนี้เหรอ ยอดมาก นะโอเคเดี๋ยวเรากินดีกว่าครับก็ไม่มีอะไร มากไปกว่าการที่เรากินอย่างอื่นแล้วก็มีช่องเส้นมีเหลืองแล้วก็จะมีพวกผักก็จะมี เห็ดเข็มทองนะครับแล้วก็จะมีพวกผักกาดนะครับหมดแล้วแล้วก็อันที่เราเห็นก็คือน้ำจิ้ม แล้วก็ดูดิเขาเอาพริกเอาตะไคร้ยัดเข้าไปในตูดไก่เห็นไหมครับ
Dạ có đang làm á.
มาโอเคนะเดี๋ยวรอกินข้าวครับก็เดี๋ยวจะมีคนขับรถมาด้วยครับติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ ก็ มาอยู่เมืองเจาดกแล้วนะก็ วันนี้ผมแยกทางกับอ่ายูทูบเบอร์ชื่อดังในเวียดนามครับแล้วก็สาวงามตามท้องเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ก็คือการนั่งทำงานอัพคลิปครับนะบอกเพื่อนก่อนว่าคลิปอ่ายังมีลงตลอดทุกวันนะครับตอนนี้ก็เมื่อเช้าลงไปที่ฮานอย พรุ่งนี้ก็จากฮานอยไปลาวนะแล้วก็จะไปเจอนางเอกสาวงามตามท้องเรื่องครับมดดี้นะหลายคนอยากรู้จักเธอเดี๋ยวผม เอ่อตัดคลิปเสร็จในค่ำคืนนี้ก็ลงทันอยู่ครับก่อนที่จะเจอมุดดี้มันจะมีคลิป ตลาดสัตว์ป่าที่เยอะมากๆแล้วก็แปลกมากแล้วที่สำคัญคนที่ในตลาดน่ารักใจดียิ้มต้อนรับเราเป็นอย่างดีแล้วก็บอกเลยถ่ายเลยถ่ายโลดถ่ายโลดทุกทุกคนพูดอย่างนี้นะไม่มีใครทำหน้าบึ้งหน้าตึงใส่ แล้วก็ที่สำคัญหลายคนอยากจะให้ไปเที่ยวบ้านแต่คราวนี้มันไกลไง บ้านที่ผมเดินทางไปมันก็ไม่สะดวกเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอชมคลิปนะครับ ก็จริงๆจะลงภาพปกไว้แต่ว่ากลัวเพื่อนอดใจไม่ไหวก็เลยยังไม่ลงนะสำหรับวันนี้มาสั่งข้าวกินกันนะครับ ในเมืองเจาดกก็ บรรยากาศที่เราไปแต่ละที่นี้ต่างกันน้องไปนะ คืนที่เราย้ายย้ายตัวไปจากโฮจิมินห์จากเจริญสุดๆมาเป็นที่อะไรนะมันอยู่ในตัวเมืองในเขตที่เป็นโซนนอกเมืองแล้วที่โรงแรมที่พักแต่หาลำบากมากเลย ว้าวมาแล้ว
ไม่สั่งข้าวมันไก่เหรอ
แน่นอน น่ากินไหมล่ะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าของน้องแป้งอ่ะ
สามหมื่นห้า
สามห้าตีเป็นเงินเท่าไหร่
สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาท
นี่เป็นอะไร เออได้อยู่มั้ย
คือเราต่างกับที่เรากินที่นู่น้
โอ
โอ้พี่แน่นนี่
มัน
พอพอไม่ต้องใส่ให้มันไม่ต้องรีบกิน
มันไอ้ที่เทมันนี่ไง อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะครับ ก็ ไม่กินข้าวมันไก่ในเวียดนามนะนี่ครั้งแรกไม่คิดว่ามันจะเป็นข้าวหน้าไก่หรือข้าวมันไก่ก็ไม่รู้ นะส่วนแป้งนี่ข้าวผัด จึงเจียนเป็นร้านตามสั่งแล้วก็มีน้ำซุปให้ แล้วแป้งกินน้ำอะไรอ่ะ ฝนจะตกแล้วที่บ้านเราฝนตกยัง อ่ะอีกนิดนึงเดี๋ยวกินข้าวเลยนะครับก็ วันนี้มาพักที่นี่ครับอ๋อโรงโรงแรมที่เจ้าดงนี่ก็ราคาราคาแพงๆทั้งนั้นเลย หลักสี่ร้อยห้าร้อยถึงหลัก สามสี่พันถ้าเป็นติดริมแม่น้ำอ่ะ ที่ว่ามันอยู่ท่าเรือท่าเรือตอนแรกว่าจะไปนอนแถวนั้นปรากฏว่าที่พักมันไม่มีเลยมันหลัก สามพันอัพหมดเลยผมก็เลยเลือกที่จะไม่พักที่นั่นไงก็เลยมาพักในเมืองเพราะฉะนั้นเราก็พักในเมืองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบวันนะตอนแรกผมกะว่าผมจะมา standby รอที่เจ้าดกวันหนึ่งไปไปมาก็ อ่ากะว่าคืนนี้จริงๆจะนอนที่อัญญาอีกวันหนึ่งใช่ป่ะไปดูสาวเขาทำอาหารแล้วคราวเนี้ยผมไปเจอเมนูเด็ดครับไปเจอเมนูปลาซักเกอร์ นะแล้วก็ที่สำคัญตอนแรกผมกะว่าจะทำเมนูปลาอาปลาซักเกอร์ปรากฏว่าเรานัดจะมาเจอดกพี่เขาพามาเจอเจอดกเขาถามว่าก่อนนี้กลับไปนอนที่บ้านเขาอีกไหมพี่ผมเลยบอกว่าไม่เป็นไรขอมานอนที่เจอดกเลยเพราะว่าขี้เกียจไปเกียจมา เพราะว่าน้องแป้งจะเหนื่อยครับเหนื่อยจริงนั่งรถเมล์เหนื่อยมากแล้วก็ลงรถต้องมาต่อสามล้อต้องมาต่ออะไรเงี้ยโอ้ยปวดหัว ไม่งั้นแล้วผมก็จะไม่สบายใจด้วย ก็รู้สึกล้าๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพนมเปญเนี่ย เข้าไปปั๊บอ่ามันก็ต้องมีการไปหาที่พักใช่ป่ะที่พักเราก็ไม่มี เราก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนอกเหนือจากว่าไปกินข้าวไปต่อ Wi-Fi ผมไม่รู้ว่าในพนมเปญจะมีหรือเปล่านอกเหนือจากว่า อ่าเราไป walk in แล้วก็ไปจองที่พักกันผมก็กลัวว่าที่พักจะราคาแพงเพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องมีเน็ต เออคราวนี้ผมก็เลยติดต่อดาด้าอยู่นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ถ้าไม่ได้ก็อาจจะอยู่พนมเปญไม่กี่วันเพราะว่ารู้สึกตัวเองเหนื่อยมากจะจะ relax ด้วยการแบบกลับมาไทยพักผ่อนแต่จริงๆอยากจะไปส่งน้องแป้งช่วงหลังสงกรานต์เพราะว่า สงกรานต์มันแพงข้าวของอะไรก็แพงนะครับน้องแป้งกินข้าวแล้ว กี่นาที ครบยัง แล้วเดี๋ยว จะล่ำลาบรรยากาศที่เจ้าดก ก่อนนะครับแต่ว่าอยากได้สิบนาทีเดี๋ยวพาเดินดูในนู่นนี่หน่อยให้ได้สิบนาทีนะ แล้วขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากัน ไปแล้ว ครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับโอ้ฟ้าแลบครับเดี๋ยวผมพาน้องแป้งไปซื้อนมแล้วก็เข้าที่พักครับ ตรงนี้จะเป็นศาลตรง ใจกลางเจ้าดกครับสาธุไหว้พร้อมกันครับขอเข้ามาที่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 โอ้แป้งก็อิมนะครับแล้วก็มีนี่นี่ก็นี่ น้องแป้ง สาธุก่อนเร็วแม่ก็อิม มา เพื่อนๆดูตลาดที่นี่ครับแปลกไหมให้ดูก่อน พอจะมีปลาช่อนเนี่ยไม่รู้ว่าทำยังไงแล้วก็จะมีปลากระดงกระดีปลานิลปลาหมอ ปลานิลไม่มีนะปลาหมอปลาช่อนเนี่ยเยอะมากน้องแป้งไปเลยเลือกซื้ออะไรนะ มัน Amazing มากเลยนะแล้วก็จะมีปลาตากแห้งอะไรเงี้ยเต็มเลย ปลาราดพริกนี่ปลาสลิด เห็นไหมสุดติ่งสุดติ่งนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มครับ มีเป็นแผงเลยครับ
ถ้ามีมาม่าไทยด้วยนะ
เออ
เอาปะ
เอาเลยเอาเลย
ต้มยำมาม่าไทยเอาปะ แต่มันไม่มีน้ำร้อนเลย
อ่า ไปดูเอา เอาที่พอกินพอมามงมาไม่เอาแล้วมันอยู่ใกล้ๆนมนมอยู่ไหน
ไม่รู้น้องไม่ที่มันเป็นเป็นอันที่น้องไม่กินนั่นน่ะไปไหนเราก็ไม่รู้
ได้กินไหมน้องแป้งซื้อนม
เอานี่มันเป็นอันนั้น นมที่มีแรงนะนะ
มันเป็นแพ็คๆไม่มีนะครับ ไปดูข้างในบ้างเขาเก็บแล้วเราแป้งไปดูฝั่งนู้นก่อนว่ามีเปล่า ไป
ไม่เหรอ
ไม่มี no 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 น้องแป้งได้นมแล้วนะครับ ก็ มีนมด้วยแล้วก็น้องแป้งไปเบนโตะด้วยมีของไทยมาขายที่นี่เยอะเหมือนกันครับเบนโตะก็มี
อ๋อ
ชู yes
เออสามอัน
สองอันพอ
พี่จะกินไหม
พี่จะเอาเบนโตะ บอกชี้ให้เขาหยิบเนี่ย
พี่จะกินอันนี้ไหมแล้วไม่รู้ว่าพี่จะแอบกินวันนั้นพี่ยังแอบกินของน้องแป้งเลย
เอาคนละอันอัน น้องแป้งเอาไปแป้งกินนี่นะไม่ใช่เอาไปทิ้งทิ้งไม่เต็มเลย เอาเบนโตะมาสองอันนู่น
อันนี้นะ
เออ นู่น ดูนะครับของไทยนะ
ของไทยเลย
ภาษาไทยเขาเก็บรวยเพื่อน นี่ก็ เบนโตะ
อันเล็กๆไง
อันใหญ่ๆเอออ๋อขายเป็นแผง
อ๋อ no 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 อ๋อขายเป็นแพ็คเลย
หมดวะเนี่ย
จะเอาไปปะ
มีมีห่อใหญ่ไหมอะ ทำมือใหญ่ๆดิทำมือให้เขาดูดิใหญ่ๆอ่ะ
ปะโทมันใหญ่เกินไปนะ มีไมโล
อ่ะเอามาเอามาเอามาแพงเนี่ย
เอาไหม โอ้ใหญ่เกินไปไหม
นี่ก็ได้เนี่ย เม็ดทานตะวันอยู่ไหนวะ
ไม่ทันตะวัน
มีเนื้อวัวเนื้อวัวด้วย
นี่ อันนี้ก็ได้พี่แน่นะ
ขาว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 เออนี่ก็ได้นี่นี่
โอ้ยมันใหญ่จังแม่อันอันเล็กก็มีเลย
เนื้อวัวว่ะ ย่างหรือยังบ่อ แน่ใจนะว่าเป็นเนื้อวัว Yes ต้องไปทอดเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอามานี่นะถ้าไม่เอานี่นะ
โดนเออกินได้กินได้กินได้เลย
ห้าหมื่น
เนื้อสวรรค์
ห้าหมื่นนี้เท่าไหร่
หลายตังค์เนี่ยร้อยกว่าบาทเจ็ดสิบห้าบาท
เอาเปล่า
เด็ดมาแล้วไม่เอาได้ไงดูชิงมานะพอเลย นี่ด้วย โอเค สุดติ่งสุดติ่ง นะครับฝนตกมาแล้ว
แบงค์สุดท้าย
อ่า
เป็นหมื่นห้า
แบงค์สุดท้ายเหรอ
อืม
แบงค์เมื่อกี้แบงค์อะไรห้าหมื่นหรือแบงค์ห้าแสน
สองแสน
ตู้ธนาคารตรงนู้นครับ S A C S C Com Bank นะครับที่พักครับไม่ไกล ไป thank you ระวังขวดอันนี้เขาหล่นไว้ sorry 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 ไปได้ตังค์ทอนยัง
ระวังนะ เงิน
ตลาดอยู่ตรงด้านโน้นครับเห็นไหม นี่เราใกล้ตลาดเลยเอาแป้งลบหน่อย ตรงไปเลี้ยวซ้ายถึงที่พักแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับหนึ่งคลิปเพื่อความสบายใจเพราะผมไม่ได้ลงคลิปเลยวันนี้ก็ ขอ vlog ในวันที่ วันนี้วันที่สี่ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองครับอยู่ อยู่ที่ เจียวดกนะครับ รอเรือกลับบ้าน นะถ้ามีอะไรถ่ายก็ถ่ายไม่มีก็ไม่ไม่ไม่คงไม่ถ่ายครับว่าคุยเป็นชีวิตประจำวัน ให้ฟังก่อนที่จะเข้าป่าหาปลา
Đây là bánh xèo.
แน่นอน ที่นี่เขากินมะขามนะครับเพชรบูรณ์บ้านเรามาขายถึงนี่เลยนะ <laughs> มะขามเขาเขาเลี้ยงกันสวยงามนะ ทุเรียน ซื้อต้องไปสักลูก ดูเนื้อทุเรียนครับกรอบนอกนุ่มใน
Là phải mua nha.
<laughs> เผื่อเขาก็จะขายเขาขายทุเรียน อ้าวดูที่พักก่อน อ่าไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมและกำลังใจได้ดีเสมอมาครับรอชมคลิปช่องแน่ทัวร์นะครับไปแล้วครับฝนตก นายศแล้ว